วันนี้ขออนุญาตเราต้องคุยความจริงกันเมื่อวานมีคนดูอยากจะบริจาคเยอะมากแต่ผมเคยบอกแล้วว่าผมจะไม่เปิดบัญชีให้ใครอีกแล้ว ไม่ใช่อะไรหรอกครับถ้าอยากจะช่วยให้ไปหาเขาเองเราจะบอกเช่นจะไปอบต.จะไปเทศบาลเพราะหลายครั้งบางทีการเปิดบัญชีผลลัพธ์ออกมามันไม่ได้ดีอย่างที่ทุกท่านคาดหวังเรื่องน้องแคนผมก็ไม่บอกบัญชีเมื่อวานนี้หลังออกอากาศเสร็จคนก็บอกทำไมไม่ส่งบัญชีมาให้ คืออย่างนี้ เมื่อวานนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงด้วยความเคารพจริงๆนะฮะเราต้องคุยความจริงกันเรื่องแบบนี้น้องเป็นเด็กดีผมการันตีเลยแล้วน้องเป็นคนรักดีใฝ่ดีแต่เมื่อวานนี้คุณพ่อตัดภาพไปที่บ้านน้องหน่อยก็ได้เรื่องราวของน้องมาจากคลิปตัวนี้แหละฮะที่บอกว่าโดนลุงโกงใช่ไหม
อืม
แล้วก็ใครนะแม่ตายโดนลุงโกงแล้วก็พ่อล้มละลายช่วยผมหน่อยจนเมื่อวานเราตามไปเจอน้องแคนกับคุณพ่อน้องแคนน่ารักมากการันตีว่าเด็กคนนี้ดีจริงเราก็ถามบอกพ่อข้อเท็จจริงคืออะไรเมื่อวานมีคนสงสัยว่าพ่อเอาเงินที่ไหนไปซื้อเปียโนให้น้อง
อา
พ่อก็บอกว่าพ่อขายทองขายสมบัติทั้งหมดเพราะพ่อล้มละลายแต่พ่อยอมรับกับเรานะฮะพ่อโดนคดีฉ้อโกงเราก็เห็นไอ้กำไล
อืม ค่ะ
EM อ่ะที่ขามีภาพอินเสิร์ตใช่ไหมเราก็ถามว่าพ่อโดนคดีอะไรพ่อก็บอกว่าตอนที่โดนฟ้องล้มละลายมันมีเรื่องเกี่ยวกับผมโดนใส่ร้ายเรื่องการเขียนบินอะไรเนี่ยนะเอาแหละเจ้าตัวยอมรับผลที่เกิดขึ้น แล้วปรากฏว่าก็บอกว่าลุงเนี่ยเหมือนโกงเงินค่าฌาปนกิจศพของเมียตัวเองเพราะเมียตายแทนที่จะเอาเงินให้ลูกเรื่องมันจบแบบนี้เมื่อวานนี้เราก็ยังด้วยความเคารพพูดกันตามตรงไม่โกหกผมก็ยังไม่เชื่อสนิทใจฮะ เลยบอกว่าตามไปหาครอบครัวนี้แล้วไปหาลุงให้เจอเพราะเราต้องรู้ความจริงให้ได้กลับมาตรงนี้เลยฮะ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมขออนุญาตนะฮะตัดภาพไปที่คุณพ่อล่าสุดวันนี้เลยคุณพ่อเดินสายออกอากาศทีวีเดินสายออกรายการทีวีหลายๆช่องเปิดภาพคุณพ่อปัจจุบันขึ้นมาทีมงาน
ค่ะ
จะเล่าตรงนี้ก่อนนี่ ก่อนจะฟังคุณพ่อให้สัมภาษณ์น้องแนนเนี่ยแหละบอกให้น้องแนนไปหาความจริงหน่อยสิว่า
ค่ะ
พ่อโดนคดีอะไรกันแน่ พ่ออย่าโกรธกันนะ เราเองเนี่ยรักเด็กและเราก็อยากให้เด็กมีอนาคตที่ดี ภาพน้องที่นั่งเล่นเปียโนตามสี่แยกต่างๆคุณผู้ชมครับวันนี้เราไปเจอกับผมใช้คำว่าเพื่อนครูแล้วกัน ถ้าตัดคู่ขนานขึ้นไปที่เพื่อนครูขึ้นมาก็ได้นะฮะนี่เอาเล่าอย่างนี้ก็ได้ประเด็นคือเราก็ถามเพื่อนครูคนหนึ่งบอกว่าน้องแคนเนี่ยเป็นยังไงเพื่อนครูยืนยันว่าน้องแคนน่ารักมากเป็นเด็กดีมากแต่ด้วยความเคารพคุณพ่ออย่าโกรธผมนะ พ่อคือปัญหา
อืม
ถามว่าพ่อคือปัญหายังไงคุณผู้ชมครับผมให้ดูตรงนี้ดีกว่าและผมจะต้องถามพ่อด้วยวันนี้ อย่างแรกเพื่อนครูบอกกับเราว่าขึ้นผังมาคู่กับคุณพ่อเลยก็ได้ครับ อันที่หนึ่ง ลุงไม่ได้โกงเด็ก ลุงรักน้องแคนมากคุณผู้ชมครับลุงรักน้องแคนมาก
ค่ะ
ลุงรักน้องแคนมากแล้วบ้านโดนยึดพ่อก็เลยถูกฟ้องล้มละลายโดยลุงไม่ได้โกงนะฮะ อันที่สอง เพื่อนครูเนี่ยบอกกับเราบอกว่าคุณพ่อมีประวัติคดีฉ้อโกงหลายคดีผมจะไม่ลงลึกรายละเอียด อันที่สาม คุณลุงคือคนที่ดีที่สุดเพราะเคยจะขอเอาน้องแคนไปดูแลโดยให้เรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดเลี้ยงดูน้องแคนอย่างดีที่สุดเพราะลุงแกรวยมากนะฮะ พ่อก็ไม่ให้ คุณผู้ชมฮะ ถัดมาหน้าที่สอง ถึงขนาดที่ว่าคุณลุงเขารักน้องแคนมากเขาเคยจะขอให้น้องแคนไปอยู่ลพบุรีไปเรียนโรงเรียนอันดับหนึ่ง พ่อก็มาทำเรื่องคัดค้านอีกไม่ให้ลูกไป และที่มันน่าตกใจพ่ออย่าโกรธกันนะ เพื่อนครูบอกกับเราว่ากลุ่มผู้ปกครองคุณพ่อเคยถ่ายรูปปืนส่งมาขู่ฮะ จนผู้ปกครองในโรงเรียนกลัวกันหมดทุกวันนี้ไม่มีใครอยากจะยุ่งกับน้องแคนหรือจะช่วยเพราะกลัวว่าถ้าขัดหูขัดตาพ่อจะเอาปืนมายิงเขามีเสียงของเพื่อนครูด้วยนะฮะเปิดเสียงเพื่อนครูขึ้นมาก่อนฮะ
คุณลุงเขาก็ อยากจะที่จะส่งเสริมสนับสนุนน้องก็ถือว่าน้องเป็นลูกหลานในครอบครัวคนหนึ่งค่ะแล้วก็คุณลุงเขาก็ต้องสอบถามทางคุณลุงอะค่ะเพราะว่าเขาจะทราบ ว่าความเป็นมาเป็นไปของทางคุณพ่อที่ชัดเจนมากกว่าทางโรงเรียนในโรงเรียนเนี้ยคือต้องเรียนแจ้งให้ทราบเบื้องต้นก่อนว่า ทางโรงเรียนเนี่ยไม่เคยปฏิเสธเด็กคนไหนก็ยินดีที่จะรับดูแลทั้งหมดการที่ผู้ปกครองมาทะเลาะกันในไลน์ห้องเรียนซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนการสอนมันก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอยู่แล้วแล้วก็การแสดงอาวุธที่ร้ายแรง มันก็สื่อถึงความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นทั้งของเด็กของโรงเรียนของผู้ปกครองที่มาติดต่อในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะคือสถานที่ราชการทุกที่โดยเฉพาะโรงเรียนควรที่จะเป็นแหล่งความปลอดภัยของนักเรียนเป็นอันดับต้นเพราะว่านักเรียนเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดการที่ มีคนมาโชว์มี แสดงออกในคำพูดที่ไม่ได้ยับยั้งอารมณ์ตรงนี้ค่ะครูคิด พี่คิดว่าไม่เหมาะสม มันควรที่จะ มีสติในการโพสต์นิดนึงเพราะว่าเราเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กนะคะเด็กก็ควรที่จะ เห็นเราเป็นแบบอย่างที่ควรดำเนินตามค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นพอข้อมูลตรงนี้มันหลั่งไหลมาเนี่ยนะฮะด้วยความเคารพแหละวันนี้คุณพ่อเดินสายออกรายการทีวีตัดภาพไปที่คุณพ่อเราไปถามคุณพ่อทีละปอบอกพ่อครับมันมีเรื่องแบบนี้ออกมานะพ่อต้องฟังความจริงนะมันเกิดอะไรขึ้นพ่อไปทำอย่างนี้จริงหรือเปล่าอย่างแรกเลยครับคุณผู้ชมครับพ่อเองเนี่ยชี้แจงหลายเรื่องพ่อยอมรับเรื่องกรณี
ค่ะ อืม
พ่อ ล้มละลายคือเรื่องจริง
อืม
แล้ว อันหนึ่งพ่อบอกว่า ตอนนั้นเลยเนี่ยที่อยู่กับแม่ของน้องแคนแม่น้องแคนเสียชีวิตแม่น้องแคนเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้านเพราะเป็นวิศวกรได้เงินเดือนเนี่ย 85,000 แต่ผมเงินเดือนไม่สูงและตอนนั้นตัดสินใจซื้อบ้านหรูเป็นชื่อภรรยาถูกไหมฮะผมดำเนินการชีวิตผิดพลาดจนกระทั่งธุรกิจมันพังงานไอทีราชการที่ตอนนั้นไปรับทำแล้วผมก็ล้มละลายผมก็ไปซื้อเปียโนให้ลูกในราคา 180,000 เป็นการผ่อนจ่ายพอล้มละลายผมไม่สามารถผ่อนจ่ายได้จึงถูกบริษัทเจ้าของเปียโนดำเนินคดีอันนี้คุณพ่อก็เล่าอย่างตรงไปตรงมาที่สน.ท่าข้ามปี 67 เรื่องผิดพลาดที่ 2 เรื่องกรณีที่ว่า ลุง เขาดูแลเขาอยากจะดูแลลูกแต่ทำไมพ่อถึงไม่ให้ใช่ไหมอันนี้คุณพ่อก็บอกว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเขามีปัญหากับลุงใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขายังเชื่อว่าลุงเป็นคนโกงเงินเพราะอดีตภรรยาได้ทำผลประโยชน์ยกเงินประกันชีวิตประกันสังคมเนี่ยให้กับทางด้านของคุณลุงเพียงคนเดียวเพราะอดีตภรรยาเนี่ยไว้ใจคุณลุงแต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเห็นบอกว่าผมก็เข้าใจถ้าเมียจะยกให้กับลุงเพราะเป็นพี่ชายเมีย
อืม อืม อืม
แต่คำถามคือเวลาผมเดือดร้อนทำไมลุงบล็อกไลน์หนีเลย
อืม
อันนี้ก็มีเหตุผลลุงบล็อกไลน์หนีหลานทักไปก็บล็อกระยะแรกให้การช่วยเหลือ 2-3 ครั้ง
อืม
หลังจากนั้นลุงไม่เหลียวแลแล้ว
ค่ะ
แล้วอยู่ๆจะมาเอาลูกผมไปพ่อก็มีสิทธิ์จะไม่ให้
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลุงทำแบบนี้ก็ไม่ใช่การกระทำของลุงเนี่ยผมยังมองว่าเป็นการโกงเงินหลานเขาไม่เคยมาเหลียวแลอะไรเลยเขาโกงความเป็นพี่เป็นน้องโกงศักดิ์ศรีโกงสิ่งที่เคยรับปากเอาไว้ต่อครับเมย์
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะมันยังมีประเด็นเรื่องที่บอกว่ามีการเอาปืนเนี่ยไปขู่ในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองที่เพื่อนครูเล่าเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเพราะผู้ปกครองพูดจาในไลน์ไม่สุภาพบอกว่าเด็กก้าวร้าวตนก็เลยโพสต์รูปปืนแล้วก็โพสต์ในไลน์กลุ่ม
ก็คือโกรธผู้ปกครองมาว่าลูกก้าวร้าว
ใช่ ถูก
อันนี้คืออีกเปราะหนึ่งนะฮะลองฟังคุณพ่อชี้แจงเรื่องราวที่บรรดากลุ่มผู้ปกครองเขากลัวแต่พ่อก็โต้กลับหมด
เรายังเคลียร์กันไม่จบเป็นปืนที่มีมูลค่าพอสมควรมีทะเบียนด้วยก๊อก19 Gen 5ครับ 85,000 ครับไม่ได้พอสมควรเพราะมันไม่ได้เกินครึ่งหรอกครับเพราะว่ามันเป็นของมือสองแล้วก็ในเวลาที่ลำบากเราจะโดนกดทุกอย่างมันเป็นกฎธรรมชาติผมรับทำใจต้องเอาชีวิตลูกให้รอด
เคยมีการเอาปืนอะลักษณะคล้ายๆกับถ่ายรูปแล้วก็ไปขู่ที่โรงเรียน
มีครับ ไม่ได้เอาไปขู่ที่โรงเรียน มันมีตอนนั้นผมเครียดแล้วก็ มันมีกลุ่มไลน์ในผู้ปกครอง นะฮะเขาก็มาพูดจาไม่มีมารยาทเด็กก้าวร้าวเกิดเมื่อวานผมเลยถ่ายรูปปืนไปวาง วางแล้วเขาก็ไปแจ้งความ บอกให้แจ้ง
คุณผู้ชมครับเอางี้นั่นคือพ่อชี้แจงเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือคุณพ่ออาจจะมีอารมณ์จริงๆแหละ
ค่ะ อืม
แล้วเรื่องนี้สั้นๆนะฮะเราไปเจอกับท่านโกศลวัฒน์อินทุจันยงท่านอธิบดีอัยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่เยาวชนวันนี้คุณโกศลวัฒน์เองเนี่ยก็พูดถึงเรื่องคุณพ่อปรากฏว่าคุณโกศลวัฒน์พูดน่าสนใจคุณพ่อด้วยครับบอกว่าเบื้องต้นคุณพ่อรู้หรือเปล่าว่าการที่คุณพ่อเองเนี่ยเอาลูกไปเล่นเปียโนตามสี่แยกอะไรต่างผิดกฎหมายนะฮะ
ใช่ไม่ได้
ทำไม่ได้นะครับคุณผู้ชมฮะแล้วหลังจากนี้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ้าคุณพ่ออยากหางานทำเขาจะประสานเรื่องกระทรวงแรงงานช่วยเหลือให้คุณพ่อเนี่ยมีงานทำส่วนกรณีที่คุณพ่อเอาปืนไปขู่กลุ่มผู้ปกครองและก็คุณครูเรื่องนี้เดี๋ยวจะต้องเตือนคุณพ่อขอให้มีสติถูกไหมฮะ
อืม อืม
ทำอะไรให้ยั้งคิดไม่งั้นคุณพ่อจะผิดกฎหมายล่าสุดก่อนจะจบข่าวนี้เราโทรศัพท์ไปหาคุณลุงเลยคุณผู้ชมฮะบอกคุณลุงจริงหรือเปล่าคุณลุงไปโกงเงินเขา
ค่ะ อืม
คุณลุงเปิดใจกับช่อง8หมดเปลือกทางโทรศัพท์นะฮะเพื่อจะชี้แจงเรื่องของคุณพ่อบอกว่าจริงๆแล้วมันคนละเรื่องกันเลยเพราะตอนที่เมียของคุณพ่อน้องแคนตายเขายกทรัพย์สินให้กับคุณลุงถูกไหมฮะและที่สำคัญก็คือ
อืม
เหตุการณ์ทั้งหมด ลุงจะขอรับน้องเป็นลูกบุญธรรม
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพ่อก็ไม่ยอมอีก
ไม่ยอม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับพ่อเนี่ยพยายามจะเอาลูกกลับไปให้ได้ โดยคุณลุงก็เลยเข้าใจว่าก็เลยเหมือนกับไม่อยากยุ่งถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ยังไงต่อครับเมย์
คือก็มีการชี้แจงด้วยนะคะว่าจริงๆเนี่ยประเด็นเรื่องของน้องเขยเนี่ยเขารู้มาตั้งนานตั้งแต่คบกับน้องสาวแล้วแล้วจริงๆครอบครัวก็บอกน้องสาวไว้ตั้งนานแล้วบอกว่าเลิกคบกับผู้ชายคนนี้เถอะ
และที่สำคัญก็คือพอเมียของทางด้านคุณพ่อชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วคุณพ่อชื่ออะไรคุณพ่ออนุชา
อืม คุณพ่อ อนุชา
ประเด็นก็คือเรื่องที่ว่าเมียตายเนี่ยและทำให้ล้มละลายเนี่ยปรากฏว่าอันนี้คุณลุงโต้คืนนะฮะคุณลุงบอกว่าเอาจริงน้องสาวผมตอนไปได้เสียกับอนุชาเนี่ยเอาสมบัติของที่บ้านไปให้อนุชาจนกระทั่งเหมือนกับรักษาสมบัติไม่ได้
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็สุดท้ายล้มละลายด้วยกันทั้งคู่ ปรากฏว่าเมียคุณอนุชาเป็นคนบอกเองว่าถ้าตายอนุชาไม่ต้องมาเหยียบงานศพเพราะฉะนั้นลุงยังตั้งคำถามกลับอีกว่าเรื่องปืนกระบอกดังกล่าวที่เอาไปขู่กลุ่มผู้ปกครองซึ่งตรงจุดนี้เองเนี่ยนะฮะเห็นบอกคุณลุงก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันถูกไหมบอกว่าเบื้องต้นนี้เขาไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ
แต่รู้อย่างเดียวว่าเมียคุณอนุชาก็คือแม่น้องแคนเคยบอกเอาไว้ว่าถ้าตายไม่ต้องให้ผัวคนนี้มางานศพ
อืม ใช่
และผมไม่เคยโกงเขาฟังเสียงคุณลุงครับ
ป้องกันคืออย่างนี้เราวางแผนระยะยาวไว้ให้หลาน นะครับเราวางแผนระยะยาวไว้ให้หลานแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ทรัพย์สินในส่วนนั้นน่ะมันเป็นทรัพย์สินที่คุณลุงพึงที่จะ จัดการเองอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ใช่เพราะว่าอันนี้มันข้อกฎหมายก็ชัดเจนแต่ว่า ผมก็งงว่าคำว่าโกงนี่คืออะไร เนาะ ใช่ไหมฮะโกงแปลว่าอะไรนี่อันนี้ผมไปเอาเงินของหลานมาเหรอ กับหลานนะครับคือในช่วงแรกเนี่ย เขาพยายาม ใช้หลานเป็นสื่อคือผมไม่โอเคกับเขามากอันนี้ต้องเรียนตรงๆนะครับไม่โอเคมากๆถึงขั้นแบบเกลียดอะ
อืม ค่ะ
ทุกคนในบ้านคือเกลียดอะเพราะว่าเหมือนว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องเรา พังพินาศเนาะ อะไรเงี้ยนะฮะเบื้องต้นเนี่ยเราก็ดูแล
ประมาณนี้แหละครับเพราะฉะนั้นคุณลุงบอกว่าถ้าจะดูแลหลานผมก็ดูแลได้แต่ว่าคุณพ่อเหมือนกับไม่ให้น้องเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวคุณลุงก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะหวังว่าคุณพ่อเดี๋ยวลองใจเย็นนิดนึงถูกไหมฮะเพราะน้องมีอนาคตที่สดใสได้คุณลุงพร้อมจะดูแลถูกไหมฮะแต่คุณพ่อก็ต้องเปิดใจคุยกับลุงเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะการที่ยิ่งไปขึ้นป้ายว่าลุงโกงมันก็ลำบากใจที่ลุงจะบอก เพราะน้องผมก่อนจะตายก็คือเมียคุณอนุชาบอกว่าอย่าไปยุ่งอีก